เจอคลิปนี้ในครั้งแรก คำตอบจะเป็นเวลาปัจจุบันของคุณเสมอ ขอให้มีความสุข
นี่ค่ะยินดีต้อนรับนะเข้าสู่พลังงานคนรักเก่า เขาคิดถึงเราบ้างไหม พลังงานของคนรักเก่าเขาคิดถึงเราบ้างไหมอาจจะเป็นคนรักเก่าในในช่วงเวลาไหนของชีวิตคุณก็ตามหรือเขาลืมเราไปแล้วหรือยังเขายังจดจำเราได้หรือเปล่า เขายังได้เก็บของบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับตัวเรา ไว้อยู่บ้างหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวเราไปถามโชคชะตากันนะคะพลังงานแรนดอมนี้เป็นของชาวธาตุไฟค่ะ ชาวธาตุไฟประกอบไปด้วยราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูลัคนาเมษลัคนาสิงห์ลัคนาธนู ของเขาเรียกว่าความทรงจำของแฟนเก่า ยังคงมีเราอยู่หรือเปล่า และยังคงเก็บสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับเราไว้หรือเปล่า แหมเดี๋ยวเรามารู้กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราไปเปิดประตูดวงกันก่อนนะเหมือนเดิมค่ะเปิดประตูดวงหน่อยนะคะว่า คนรักเก่าของคุณณเวลานี้ ยังมีความทรงจำเกี่ยวกับคุณบ้างหรือเปล่าอ่ะความทรงจำของคนรักเก่าที่เกี่ยวกับคุณมาถึงก็เปิดขอความทรงจำกันก่อนเลยนะคะเมื่อได้ความทรงจำแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าแรนดอมนี้ดึงดูดและสร้างปาฏิหาริย์สร้างความมหัศจรรย์และพิศวงให้กับ ตัวของคุณหรือเปล่านะคะยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นักพยากรณ์ไพ่ยิปซี นักใช้ Pendulum นะคะและก็เลขในการทำนายดวงมาเดี๋ยวเรามาว่ากันนะ ขอดูพลังงานของคนรักเก่าตอนนี้เขาก็ไปได้ในเวของเขาเนาะ โอเค เขามีความทรงจำเกี่ยวกับคุณค่ะยังคงมีความทรงจำอยู่แม้ว่าเขาได้จากคุณไปแล้ว อาจจะไปมีชีวิตใหม่ไปทำงานใหม่มีรักใหม่หรือใดๆก็ตามแต่คุณยังคงเป็นคนรักเป็น The Lover ในความทรงจำของเขาอยู่ และเขาอยากจะบอกว่าเขาขอโทษ เขาขอโทษ เดี๋ยวคงต้องไปขยายความว่าเขาฝากความขอโทษมาจากโชคเอ่อเขาเรียกว่าเขาฝากคำขอโทษผ่านโชคชะตามาสื่อสารกับคุณว่าอย่างไร เขาขอโทษที่ทำให้คุณเสียใจ อืมคุณ คือคนเราในชีวิตของคนเราอะค่ะ ต่อให้มีแฟนกี่คนต่อกี่คนก็ตามมันจะมีคนที่เรารู้สึกผูกพันที่สุด รักที่สุด เสียใจที่สุด โกรธที่สุดอยู่ในหัวใจเสมอ แต่คุณอยู่ในหัวใจเขาด้วยคำว่าเขาอยากบอกว่าเขาขอโทษ อืม เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยแฟนเก่าคุณราศีอะไรนักษัตรอะไร แล้วก็ตัวเลขที่เกี่ยวกับเขา เพื่อยืนยันว่าเป็นตัวตนของเขา แหม ไปสกรีน เขาเรียกว่าอะไรนะ สูติบัตรกันเลยนะคะ อ่ะ ไปต่อค่ะ เราไปดูพลังงานพิศวงของแรนดอมนี้ที่ส่งผลต่อคุณ และพลังงานนี้ได้ดึงคุณมาเจอแรนดอมนี้นะคะ โอ้ เป็นเทพธิดาสามคนเลยเนาะ ดึงคุณมาเนาะ เอาอย่างนี้ค่ะ ตอนเนี้ย ถ้าคุณกำลังดูแรนดอมนี้อยู่ จะด้วย ช่วงเวลานี้คุณทำอะไรอยู่ก็ตาม คุณอยู่ในประเทศต่างประเทศใดๆก็ตาม คุณจะต้องเงยหน้าหรือมองเห็นเลขสามอยู่ในดวง เช่น คุณกำลังพอผู้ทำนายพูดปุ๊บ คุณมองนาฬิกาเอามีเลขสาม หรือพอไม่หรือไม่มีเวลาเป็นเลขสาม แต่มันปรากฏในแบตเตอรี่ แบตเตอรี่โทรศัพท์เครื่องมือสื่อสารที่อยู่รอบตัวคุณจะต้องมีเลขสาม หรือว่ามันบางทีมันอาจจะมีพลังงานของเวลาเข็มยาวเข็มสั้น เลขดิจิตอลที่จะมีเลขสามปรากฏอยู่ จะคู่กับเลขอะไรก็ได้ แต่จะมีเลขสาม หรือคุณกำลังดูแรนดอมนี้คุณเม้มปุ๊บ คุณกดไลค์เป็นคนที่สามสิบสาม คุณเม้มเป็นคนที่สิบสาม หรือคุณกำลัง ดูทีวีอยู่แล้วช่องนั้นมันเป็นเลขสามอยู่ในฟังดูทีวีไปด้วย ฟังคลื่นวิทยุแล้วดันมีเลขสามปรากฏอยู่ คุณหยิบหนังสือมาเปิดมากำลังอ่านแล้วก็ฟังแรนดอมไปด้วย แล้วพอผู้ทำนายพูดคุณอาจจะอยู่หน้าร้อยสามก็ได้ หรือคุณอาจจะกำลังขับรถเลขไมล์ของคุณ เกน้ำมันรถของคุณ ไมล์ดิจิตอลของคุณมีเลขสามปรากฏอยู่ เงยขึ้นมาเจอไฟแดงมีเลขสามมันจะเจอเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเพียงหนึ่งเหตุการณ์หรืออาจจะเกิดหลายๆเหตุการณ์มันทำให้คุณเห็นเลขสามซ้ำไปซ้ำมา รถจอดทะเบียนรถที่จอดอยู่ตรงหน้า หรือว่า มองไปดูป้ายโฆษณาปะกับเลขสามพอดี นั่งรถเมล์รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าใต้ดิน โฆษณาเห็นข้างหน้าเป็นเลขสามหรือคนใส่เสื้อนักกีฬาเลขสามอยู่ตรงหน้าคุณพอดี หรือตั๋วรถเมล์คุณมีเลขสามโฆษณาที่ติดอยู่ตรงหน้าของคุณมีเลขสาม หรือว่ากระเป๋าสะพายของใครมีเลขสามโลโก้เลขสามอยู่ โอ้ยนี่แหละค่ะคือพลังงานของความพิศวงลองดูค่ะมันอาจจะมีนอกเหนือกว่านั้นก็ได้คุณอาจจะไปเห็นเลขสามจากอะไรลองพิมพ์ดูว่าคุณฟังแรนดอมนี้ปุ๊บแล้วคุณเห็นเลขสามจากอะไรลองพิมพ์ดูหน่อยผู้ทำนายจะได้หยิบยกเป็นตัวอย่างในคลิปต่อๆไป มาสู่คำไพ่เล่าเรื่องจากโชคชะตาส่งผ่านมาผ่านไพ่แล้วนะคะ เรื่องราวเหล่านี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของคุณในอดีต หรืออาจกำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ หรือกำลังส่งผลในอนาคต อาจจะเป็นเรื่องของคุณตรงตลอดทั้งคลิป หรือแค่บางช่วงบางตอน หรือไม่ใช่เรื่องของคุณเลยก็ตาม หรือจะเข้ามาฟังเพื่อความเพลินใจอย่างเดียวนะคะ ถือว่าเป็นการให้กำลังใจ จะเข้ามาฟังด้วยรูปแบบไหนยินดีต้อนรับค่ะ แต่อย่านำคำพยากรณ์ทั้งหมดทั้งมวลเป็นตัวชี้วัดดวงของคุณนะคะ เพราะนี่เป็นการดูดวงแบบประตูองค์รวมเป็นดวงรวม ดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทางสิ่งดีๆรับไว้อะไรไม่ใช่วางไว้ตรงนี้นะคะ มาค่ะ คนรักเก่า ฝากคำขอโทษอะไรมาให้คุณ ก่อนอื่นไปเช็คราศีเขาหน่อยนะ เดี๋ยวขอดูพลังงานหน่อยนะ เขาบอกเขาขอโทษ โอ้ มีรักซ้อนหรือเปล่าคะ คุณจับได้ว่าเขามีรักซ้อนหรือเปล่า คุณจับได้ว่าเขาแอบคุยกับใคร แอบคบกับใคร แล้วคุณหลุดปากออกบอกเลิกไป ทั้งๆที่ใจของคุณไม่ได้อยากเลิกหรือเปล่า หรือว่าคุณผลักไสเขาออกไป เพราะว่าเขาทำผิดต่อคุณ คุณทำ คุณรู้สึกว่าตอนนั้นมันมีศักดิ์ศรีเข้ามาเกี่ยวพันหรือเปล่า อืม มา คนรักเก่าของคุณ มีเกณฑ์ ที่จะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของ พลังงานราศีเมถุน ตุล กุม และมีพลังงาน หรืออาจจะเป็นพลังงานของกลุ่มคนที่อยู่ในราศีดินนะคะ ธาตุดินเนาะ ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกัน หกราศีนี้ คือเกณฑ์แฟนเก่าของคุณค่ะ ตรงราศีหรือเปล่าคะ ถ้ายังไม่ตรงลองไปฟังนักษัตรนะ เขาและเธอคนนั้นอาจจะมีพลังงานของคนที่อยู่ในกลุ่มของปีวอก ปีระกา ปีมะเสง ปีมะเมีย ปีขาน และก็ปีเถาะ ตรงราศีอย่างเดียวก็ได้ ตรงนักษัตรอย่างเดียวฟังต่อให้จบเลยค่ะ แต่ถ้าเขาและเธอคนนั้นตรงทั้งราศีและนักษัตรเป็นพลังงานของแฟนเก่าของคุณในคนคนเดียวกัน ถือว่าเริ่มชัดเจนมากขึ้น เดี๋ยวผู้ทำนายจะเสริมศาสตร์ตัวเลข พลังงานตัวเลขที่เกี่ยวพันกับเขา ตุดวงของเขาอะนะคะ ดวงของเขานะ อาจจะมีพลังงานของ ยังคงเป็นเลขสามนะ เลขสามค่อนข้างชัดมากเลยนะ อาจจะเป็นคนที่เกิดอาจจะมีเลขสาม เป็นคนที่เกิดวันที่สาม เป็นคนที่เกิดวันที่ หนึ่ง คือตอนนี้มีพลังงานที่เกี่ยวพันกับตัวเขาอะนะ ตัวเขานะคะ มีเลขสาม มีเลขหนึ่ง แล้วก็มีเลขสิบ เขาอาจจะเกิดวันที่สาม เกิดวันที่หนึ่ง หรือเกิดวันที่สิบ และเขาก็อาจจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับคำว่าวันอังคาร มีความเกี่ยวพันกับคำว่า วันอาทิตย์ มีความเกี่ยวพันกับคำว่ามกราคมมีความเกี่ยวพันกับคำว่ามีนามีความเกี่ยวพันกับคำว่าตุลาคมด้วยนี่คืออาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดของเขาหรือเป็นวันเดือนปีที่เขากับเราได้เจอกันหรือเป็นวันเดือนปีที่เขากับเราได้เลิกกัน หรือเป็นวันที่เขาขอรักขอเลิกก็เป็นได้หรืออาจจะเป็นจำนวนเดือนจำนวนปีจำนวนวันที่เขาคบกับเรายกตัวอย่างเช่นคบกับเรามาสามปีคบกับเรามาสิบปีคบกับเรามาสิบเดือนคบกับเรามาหนึ่งปีอะไรประมาณนี้นะคะ ลองทบทวนดูค่ะแล้วตัวเลขสามเลขหนึ่งกับเลขสิบอาจจะเป็นเลขที่บ้านเลขที่คอนโดที่เราเคยอยู่ด้วยกัน ชั้นคอนโดที่เขาพักอาศัยชั้นออฟฟิศหรือแม้กระทั่งสี่ตัวหลังทะเบียนรถสามตัวหลังเบอร์มือถือหรืออาจจะเป็นสามตัวหลังบัตรประชาชนของเขาซึ่งที่ตัวเลขพวกนี้จะไปปรากฏอยู่ในตัวของเขาค่ะ แต่สิ่งที่เชื่อมโยงระหว่างคุณกับเขาก็คืออาจจะเป็นเลขลงท้ายอายุคุณอาจจะลงท้ายอายุด้วยเลขสามเขาก็เช่นเดียวกันคือจะช่วงเวลาคบหาอาจจะมีเลขลงท้ายอายุของคนทั้งคู่ด้วยเลขสามเลขหนึ่งหรือว่าเลขศูนย์ นะคะแล้วก็อาจจะมีพลังงานของปีพศเกิดของเขาเข้ามาเกี่ยวพันลองดูค่ะว่ามันมีตัวเลขอะไรเข้ามาในช่วงชีวิตของเขาบ้างบางคนก็ไปตรงกับเสื้อกีฬาของเขาก็มีนะคะอ่ะต่อมาค่ะ เมื่อเรามาถึงขั้นนี้แล้วนะคะเมื่อเรารู้แล้วว่าเขาฝากคำขอโทษมาเรารู้ราศีรู้นักษัตรรู้เกี่ยวกับตัวเลขแล้วนะคะเราไปดูว่าไพ่ตำแหน่งนี้คือโชคชะตาอยากจะบอกว่าเขาอยากจะเอ่ยคำขอโทษณวันนั้นที่เขาปันใจเขารู้เขาทำผิดต่อคุณก็แล้วกัน เขาอาจจะโกหกหรือว่าอาจจะทำอะไรโดยที่ไม่บอกกล่าวคุณ และมันก็เป็นเรื่องราวของความรัก การละเลยหรือการปันใจใดๆก็ตามมันส่งผลให้คุณน่ะมีพลังงานของความ เหมือนเหมือนคุณอาจจะยกโทษให้หนึ่งครั้งแล้วครั้งที่สองคุณไม่ให้ยกโทษหรือคุณอาจจะมีอีโก้คุณบอกเลยถ้าอย่างนี้ก็เลิกกันแต่เลิกทั้งทั้งที่หัวใจคุณไม่ได้ต้องการเลิกแต่คุณพูดออกไป แล้วเขาดันไปจริงๆ เขารู้สึกว่าคุณคงไม่รักเขาแล้วคงไม่ให้อภัยเขาแล้วเขาก็เลยไปจริงๆหรือว่า มันเหมือนมันเหมือนกับว่ามีพลังงานของฟอร์มหรืออีโก้ที่เราพูดไม่ตรงกับใจอ่ะตัวคุณอ่ะนะพูดไม่ตรงกับใจด้วยและตัวเขาตอนนั้นอ่ะก็เหมือนไม่อยากไปแต่ก็ในเมื่อมันมันเด็ดขาดมันตัดสินกันมาแล้วทำให้เขาก็ต้องไป เขาแล้วเขาอยากจะบอกว่าช่วงเวลาที่เขาทำให้คุณเสียใจช่วงเวลาที่ทำให้คุณ เอ่อเจ็บปวด เขาอยากจะบอกว่าเขาขอโทษสิ่งหนึ่งที่เขายังคงเก็บเอาไว้นะคะมันเหมือนมันเป็นลักษณะเหมือนตุ๊กตา เหมือนเป็นจี้ห้อยหรือเป็นพวงกุญแจเขายังคงเก็บเอาไว้นะก็ลักษณะคล้ายๆเป็นพวงกุญแจหรือจี้ห้อย หรือ เอ่อหรืออะไรที่มันเป็นของเล็กๆอะค่ะไม่ได้ชิ้นใหญ่มากเขายังเก็บเอาไว้ อืมเขายังเก็บเอาไว้ ที่มันเป็นของมาจากคุณที่คุณให้ค่ะ เดี๋ยวขอดูเช็ค เอ่อ อืมของชิ้นเล็กๆนั้นบางทีมันมัน มันก็เหมือนเป็นตุ๊กตาหรือเป็นรูปสัตว์หรือว่าเป็นจี้จี้อะไรสักอย่างหรือว่าเป็นบางทีมันก็เห็นเป็นสีขาวๆก็มีนะมันมันเป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะที่เขายังคงเก็บเอาไว้และเขาเก็บเอาไว้ที่ไหน เขาเขาเก็บเอาไว้ใน คือเหมือนกับว่าถ้าเขาพักคอนโดอ่ะเขาก็จะเก็บสิ่งนี้เอาไว้ที่บ้านเขาไม่ได้เก็บเขาไม่ได้เอาไปติดตัวแต่เขายังคงเก็บชิ้นนั้นเอาไว้เอาไว้ที่บ้านแล้วเขาก็เข้าสมมติว่าเขาเป็นคนต่างจังหวัดก็เก็บไว้ที่บ้านแล้วก็มาพักหอเพื่อทำงานหรือมีบ้านในกรุงเทพแต่ต้องไปอยู่คอนโดเพื่อใกล้ที่ทำงานเขาก็จะเก็บเอาไว้ที่บ้านเขาไม่ได้พกติดตัวแต่เขายังเก็บเอาไว้ นะคะมันเหมือนเป็น เป็นเหมือนคล้ายๆพวงกุญแจหรือซูวิเนียร์หรือว่าที่ห้อยหรือว่าอะไรที่มันเป็นสีมีสีขาวผสมอืม แล้วมันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะอ่าอะไรประมาณนี้ด้วยนะ ยังคงเก็บเอาไว้แล้วอยากจะบอกคุณว่าขอโทษถ้าเขาเจอหน้าคุณน่ะเขาเขาอยากจะบอกว่าเขาเชื่อว่าในอนาคตถ้าวันหนึ่งเขาเจอคุณน่ะเขาจะพูดกับคุณตรงๆแบบ ผู้ใหญ่ว่าเขาขอโทษเนาะในสิ่งที่มันเหตุการณ์ที่ผ่านมา แล้ว เขาไม่รู้หรอกว่าคุณอยากคุยกับเขาหรือไม่อยากคุยกับเขาแต่เขามั่นใจว่าถ้าวันหนึ่งเขาเจอคุณเขาจะพูดคำว่าขอโทษแต่มันเหมือนเป็นพลังงานที่วันหนึ่งเรามาเจอณตอนนี้คุณกับเขาน่าจะไม่ได้เจอกันแล้ว อาจจะเป็นความทรงจำที่ยาวนานแล้วด้วยก็ได้นะคะเขาคงอยากจะบอกเขาขอโทษแล้วตอนนี้ เอ่อชีวิตของเขาเนี่ยมันก็ไปในทิศทางที่คุณไม่ต้องห่วงอะไรแบบนี้ละค่ะนะคะแล้วทีนี้ เรามาถามความรู้สึกกันบ้างนะตอนนี้เรารู้แล้วนะว่าเขาอยากจะขอโทษเรื่องที่เขาทำผิดไปทีนี้มันเหมือนกับว่าเขาเขาทำผิดไปแต่คุณก็ไม่ให้อภัยเขาเขาเขาคุณยืนการที่จะไม่พูดคุยแล้วปิด ปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างจนเขาไม่สามารถติดต่อคุณได้มาพอมันผ่านช่วงเวลาหนึ่งไปเขาก็ ไปเขาก็เดินออกไปจริงๆค่ะเขาก็เลยไปจริงๆ เขาเหมือนเขาอยากจะบอกว่าเขาพยายามติดต่อคุณแล้วแต่เขาติดต่อไม่ได้อืมคุณเป็นพลังงานที่เด็ดขาดมากๆนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าความรักของคุณก็เลยกลายเป็นสิ้นสุดไปโดยปริยายจริงๆแล้วตัวเขาอะ ยังคงรู้สึกดีต่อคุณอยู่เนาะอืม เขาจะกลับมาหาคุณไหมดีกว่า อืม ใจหนึ่งเขาก็อยากกลับมาหาคุณเนาะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าตัวเขาก็ผ่านมาได้สักระยะหนึ่งแล้วอะแล้วเขาก็มีมุมมองชีวิตไปข้างหน้าแล้ว ถ้าเขาจะกลับมาก็น่าจะกลับมาแค่ถ้าเป็นครอบครัวก็แค่เรื่องบุตร เพราะว่าวิถีความรัก เขามองว่าคุณกับเขามันน่าจะสิ้นสุดมันด้วยกาลเวลาค่ะมันจึงพาให้ความสัมพันธ์สิ้นสุดไปโดยไปโดยปริยายแล้วนะ และชีวิตของเขาตอนนี้มันก็คือ น่าจะน่าจะมีคนคุยอยู่นะคะน่าจะมีคนคุยอยู่แต่ความรู้สึกผิดในใจมันยังคงเกาะกินอยู่ว่าช่วงเวลาหนึ่งก็ทำให้คุณเสียใจด้วยความที่เขานิสัยไม่ดีเองเหลวไหลเอง ทำนำพาชีวิตความสัมพันธ์พังแต่เขาไม่สามารถกลับมาได้เขาไปต่อแล้วเขาน่าจะมีคนอื่นไปแล้วนะคะความความรู้สึกผิดอยู่ในใจมันยังคงมีอยู่แค่นั้นเองบางคนก็รู้สึกว่าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอะแต่มันก็มีมีปมในใจอะค่ะมันเหมือนมีนรกอยู่ในใจเนาะ เขาถึงอยากว่าสักครั้งหนึ่งถ้าเขามีโอกาสเจอเขาจะบอกขอโทษเพื่อปลดล็อกตัวเองเท่านั้นเองนะคะ ขอดูพลังงานว่าตอนนี้เขาอยากจะบอกกับคุณว่าอย่างไร เขาอยากฝากบอกคุณว่าอย่างไร เขายังคงเขาเสียใจในช่วงเวลาที่เลิกกับคุณเขาก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนกันกับสิ่งที่เขาทำณเวลาตอนเลิกกันใหม่ๆเขาพยายามเต็มที่แล้วที่อยากจะติดต่อคุณเนาะ และถามว่าเขายังจดจำคุณได้ไหมเขาบอกอยากจะบอกคุณว่าเขายังจดจำทุกช่วงเวลาที่อยู่กับคุณได้ นะจดจำได้มันมันถูกจารึกมันอยู่ในใจของเขาตลอดเวลา นะเพียงแต่ว่าตัวเขาณเวลาเนี้ย เอ่อ เขาอะมีแต่ความปรารถนาดีให้คุณแล้วนะในเวลานี้และเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาอะเหมือนมีตาบาปติดอยู่ในตัวเองตลอดเวลาเหมือนเขาทำผิดกับคุณและไอ้ความรู้สึกผิดเนี้ยมันเกาะกินตัวเขาไปตลอดเวลา ว่าเขาเคยทำผิดต่อคุณ เขาก็อยากหลุดพ้นจากความรู้สึกนี้เหมือนกัน เขาเชื่อว่าวันหนึ่งถ้าเขาเจอคุณเขาอยากจะบอกขอโทษเพื่อให้คุณได้ อโหสิกรรมหรือว่า ถ้าวันหนึ่งเขาไม่มีใครเลยจริงๆ แล้วคุณไม่มีใครเลยจริงๆวันนั้นอาจจะเป็นวันที่เราทั้งคู่อาจจะกลับมาพูดคุยในฐานะเพื่อนที่ดีต่อกันในฐานะความสัมพันธ์ใหม่หรือในฐานะกัลยาณมิตรแค่แค่กัลยาณมิตรเท่านั้นเขามองว่าถ้าอนาคต ซึ่งเขาก็ไม่รู้เพราะตอนนี้เหมือนเขามีคนคุยเนาะซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าตัวเขาอะ จะไปยังไงจะไปต่อยังไงอนาคตเป็นยังไงแต่เขารู้เพียงแต่ว่า ถ้าวันหนึ่งซึ่งมันอาจจะนานแสนนานก็ได้ คุณกับเขาไม่มีใครเลยทั้งคู่มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราทั้งคู่อาจจะกลับมาคุยกันอีกครั้งก็ได้อืมแสดงว่าเขาก็ยังมีคือมันมีอารมณ์อยากคุยกับคุณเพื่อขอโทษ กับอารมณ์หนึ่งที่อยากคุยกับคุณอีกครั้งเพื่อกลับมามันมีค่ะแต่ณตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลานั้นที่เขาจะตัดสินใจทำหรือตัดสินใจที่จะมามาในเวลานี้มันยังไม่ใช่ เพราะอะไรเขาถึงไม่กลับมาในเวลานี้เพราะอะไรเขาถึงไม่กลับมาในเวลานี้ เพราะตอนนี้เขายังต้องการอิสระเขายังต้องการทำในสิ่งที่เขารัก และเขายังรู้สึกว่าตัวเองยังเติมเต็มชีวิตของตัวเองได้ไม่เต็มที่นะ เขาก็เลยยังเหมือนเหมือนเขายังคงสบายๆกับชีวิตอยู่ในเวลานี้ยังไม่อยากที่จะ กลับมาแล้วมันเหมือนกับว่าการกลับมาก็คือการ อ่ะเราต้องกลับมาอยู่ในในเส้นทางเดิมคือเขาตอนนี้เหมือนพอได้หลุดจากเราไปแล้วในช่วงเวลาคือเขาเหมือนกับอยากง้อเนาะแต่พอมันผ่านช่วงเวลาหนึ่งไปแล้วแล้วเขาได้ได้เข้าสู่โหมดของชีวิตโสดเขาก็มีคนคุยไปอย่างเงี้ยมันก็เป็นชีวิตของเขาดังนั้นมันคือแค่ความคิดในใจของเขาว่าอยากจะกลับมาขอโทษหรือกลับมาคุยกับคุณอ่ะมันแค่เป็นความคิดในอนาคตซึ่งมันยังไม่ได้มีความชัดเจนในเวลานี้และในเวลานี้เขายังคงต้องการอิสระอยู่นะคะเขาก็เลยยังไม่ได้อยากจะกลับมาในเวลานี้นั่นเองเนาะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า โชคชะตาอยากสื่อสารอะไร อยากจะบอกอะไรกับคุณถึงได้นำพาให้คุณมาเจอแรนดอมนี้เปลี่ยนพลังงานไพ่ดีกว่าเนาะ เพราะอะไรโชคชะตาถึงต้องการให้คุณมาเจอแรนดอมนี้นะคะและต้องการสื่อสารอะไรกับคุณ อือหือไพ่ใบนี้โชคชะตาบอกอยากให้คุณคิดถึงตัวเองให้มากๆคิดคิดเกี่ยวกับตัวเองให้มากๆ แล้วก็ อยากจะบอกว่า อยากให้คุณ ปรับดีกว่าปรับ ให้ โฟกัสที่ตัวเองน้อยลง และ ใจดีกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ คือไพ่บอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ มีอีโก้ มีคนที่มีพลังงานของความเชื่อมั่นในตัวเองสูงถือว่าดีนะเป็นคนที่เด็ดขาดในการตัดสินใจ และเป็นคนที่ตรงไปตรงมากับความรู้สึกของตัวเองมากๆแต่ไอ้บางบางสิ่งบางอย่างเหล่านี้ มันอาจจะเป็นดาบสองคมในเรื่องของความรัก มันอาจจะดูกลายเป็นทุกอย่างหมุนรอบตัวเราในเรื่องของความรัก และมันอาจจะทำให้เราใช้คำพูดต่อคนรักแล้วมันอาจจะไปบาดจิตบาดใจคนรัก คุณเหมาะที่จะเป็นผู้บริหารแต่ว่านิสัยของคุณเหมาะที่จะเป็นคนบริหารเหมาะที่จะเป็นคนที่ตัดสินชีวิตเหมาะที่จะเป็นคนตัดสิน อะไรมากมายแต่ว่าพอเอามาใช้กับความรักมันทำให้คุณดูแข็งกระด้างไปหน่อย มันทำให้คุณกลายเป็นดวงของผู้นำไปหน่อย และเมื่อมันเป็นแบบนี้มันก็เลยทำให้ความรักของคุณน่ะ มันมีโอกาสสั่นคลอนได้ บางทีเราก็พูดไม่ตรงกับใจ เพราะว่าเรามองว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้อง แต่ใจเราไม่ได้ต้องการ ก็ ก็มันทำให้เราก็เสียใจกับสิ่งที่เราพูดได้ด้วยค่ะ เออ อันนี้ก็ต้องระวังจากโชคชะตาบอกมานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้น อะไรใช่ไม่ใช่ ปรับใช้อะไรไม่ใช่ก็วางไว้ตรงนี้นะคะ มีหลายๆแรนดอมที่กำลังนำพาและรอคอยคุณอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์วาสนาด้วยการแบ่งปันคำอธิบายใต้คลิปนี้ หรือกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณได้เลยนะคะ หรืออยากจะแชร์เป็นการเปิดดวงเปิดประตูดวง บางทีบางหลายๆคู่หลายๆคนที่เขาบังเอิญได้รับการแชร์จากคุณน่ะ เขาอาจจะต้องการคำตอบจากโชคชะตา เขาอาจจะได้ keyword บางอย่างที่มันไม่ตรงกับเราก็ได้ แต่มันทำให้เขาปลดล็อก ก็ถือว่าเป็นการแชร์เพื่อปลอบประโลมหัวใจซึ่งกันและกันนะคะ ให้กับผู้คนเนาะ วันนี้คงฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ